สวัสดีค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นโจทย์ การบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนและจำนวนคละนะคะในแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์ป .หก สสวทนะคะ บทที่สองเรื่องเศษส่วนหน้าสี่สิบสี่ข้อที่ห้าค่ะ อ่ะมาดูกันเลยว่าจะทำยังไง ตามหลักการขั้นตอนนะคะการบวกลบคูณหาร ที่ไม่มีวงเล็บนะคะก็คือ ให้ ทำที่เครื่องหมายคูณหรือหารก่อนนะคะอ่ะโอเคค่ะ ดังนั้นสำหรับข้อนี้นะคะเราก็จะได้ว่า อ่า ทำให้เป็นเศษเกินก่อนละกัน เก้าคูณสองเป็นสิบแปดนะสิบแปดบวกสี่ได้เศษยี่สิบสองส่วนเก้าหารด้วยสอง สองตัวนี้เฉยๆมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ จะได้สองส่วนหนึ่งแล้วก็ลบด้วยเศษสองส่วนเจ็ดค่ะ อ่า เราก็จะใส่วงเล็บให้ที่การหารก่อนเพราะเราจะเริ่มทำการหารก่อนนะคะ อ่า ก็จะได้ เศษยี่สิบสองส่วนเก้าเปลี่ยนหารเป็นคูณ เศษส่วนที่อยู่ด้านหลังเครื่องหมายหารก็กลับเศษเป็นส่วนค่ะตามหลักการของการหารเศษส่วนนะคะแล้วก็ลบด้วยเศษสองส่วนเจ็ดอ่ะ มองดูค่ะตัวคูณเนี่ยมี อะไรที่สามารถตัดทอนกันได้บ้าง พบว่าอ่าสองกับยี่สิบสองค่ะที่จะสามารถตัดทอนได้และตัวเลขที่จะเอามาตัดทอนก็คือเลขสองนะคะท่องสูตรคูณไม่สองเลยสองคูณอะไรได้สอง สองคูณหนึ่งนะคะอันนี้ก็เหมือนกัน สองคูณอะไรได้ยี่สิบสองถ้ามันเยอะไปก็เอาทีละตัว สองคูณอะไรได้สองก็สองคูณหนึ่ง สองคูณอะไรได้สองก็สองคูณหนึ่ง นะคะอ่ะหมดหรือยังตัวที่จะเอาไปตัดทอนนะคะ ตัวที่จะตัดทอนได้อ่ะหมดแล้วถ้าหมดแล้วก็ไปต่อที่บรรทัดถัดไปเลยนะคะ ข้างบนค่ะตัวเศษก็จะเหลือสิบเอ็ดคูณหนึ่ง เท่ากับสิบเอ็ด แล้วข้างล่างก็จะเหลือเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า จากนั้นก็ลบด้วยเศษสองส่วนเจ็ด หลักการนะคะในการ ลบเศษส่วนก็คือการทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะคะเดี๋ยวขออนุญาต ลบตรงนี้ก่อน ในที่นี้นะคะเราจะทำให้ตัวส่วนเป็นอะไรดีนะคะเราก็หาคอรนอของเก้าแล้วก็เจ็ดค่ะ หาคอรนอของเก้า อันนี้อยู่ในกระดาษทดนะ อันนี้คือกระดาษทดของเรานะคะ หา คอรนอของ เก้าแล้วก็เจ็ดนะคะโดยการตั้งหาร เก้าแล้วก็เจ็ดมีอะไรมาหารเก้าและเจ็ดได้ลงตัวปรากฏว่าไม่มีนะคะถ้าไม่มีเราก็ คอรนอของ เก้าและเจ็ดก็คือ เก้าคูณเจ็ดเท่ากับ หกสิบสามนะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่าเก้าตัวนี้เนาะเราก็จะเอาไปคูณเจ็ด เก้าคูณเจ็ด สิบเอ็ดก็ต้องคูณเจ็ดด้วย เจ็ดตัวนี้ค่ะจะทำตัวส่วนให้เป็นหกสิบสามก็ต้องคูณเก้า เจ็ดคูณเก้า สองก็ต้องคูณเก้าด้วย นะคะ ก็จะได้ออกมาแล้ว ตัวส่วนได้หกสิบสามลบด้วยตัวนี้ก็หกสิบสาม สิบเอ็ดคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ด สองคูณเก้าได้สิบแปดนะคะอ้าวลบกันเลยเจ็ดสิบเจ็ดลบสิบแปดอ่าได้เท่าไหร่เด็กๆลองคิดสิคะ ติ๊กตอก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  ได้เท่าไหร่เนาะ คิดออกกันหรือยังเอ่ย เจ็ดสิบเจ็ด ลบสิบแปดนะคะอ่าได้ออกมาเป็นเศษห้าสิบเก้าส่วนด้วยหกสิบสาม นะคะเป็น เศษส่วนแท้และก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ตอบได้เลยนะคะอ้าวเขียนตอบเลย โอเคค่ะต่อไปนะคะจะเป็นข้อที่หก ติดตามชมกันได้เลย